ตกลงแล้ว Bitcoin เป็น asset class เป็นสินทรัพย์ในการลงทุนหรือไม่ครับ เจ้าที่เปลี่ยนจุดยืนเห็นได้ชัดมากๆคือ Goldman Sachs ครับ เดิมปีที่แล้วยัง list ออกมาอยู่เลยนะครับว่าเหตุผลอะไรที่ Bitcoin ไม่ควรจะนับเป็นสินทรัพย์ แต่พอมาปีนี้เลี้ยวรถเกือบ 360 องศาเลยแหละครับ โดยเริ่มมองว่า Bitcoin คือสินทรัพย์ในการลงทุนครับ บริษัทในไทยเองก็เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้เราเริ่มเห็นเขาขยับตัวละ บางบริษัทก็ไปซื้อกิจการที่สนใจหรือมีศักยภาพในการทำ digital asset พวกสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆ หรือว่าบางบริษัทก็เข้าไปถือคริปโตไปถือ Bitcoin ด้วยตัวของเขาเองเลยนะครับ ผมเชื่อครับ เดี๋ยวกระแสมันจะมาอีกแน่ๆ หลายบริษัทก็คงจะมีการประกาศออกมาเรื่อยๆแหละครับว่าเขาไปลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ ในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนไทยนะ ผมว่าเราต้องตีโจทย์ให้แตก แล้วก็ต้องเข้าไปศึกษาดีๆนะครับว่าบริษัทที่กำลังจะประกาศออกมาเนี่ยเขาสนใจจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเขาก็แค่ปั้น story เพื่อที่จะดันราคาหุ้นของเขาอันนี้เราต้องตีโจทย์กันให้แตกตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับ วันนี้ผมอีก บรรพตจากเพจถามอีกกับอีกชวนทุกท่านมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทางด้านของ Bitcoin เนี่ยตกลงแล้วเป็นสินทรัพย์หรือเปล่านะ มากันครับ ท่านที่กล่าวคำนี้คือคุณไมเคิล novagratz ครับ ซึ่งก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและ CEO ของบริษัทลงทุน Galaxy Digital Holdings ซึ่งก็เป็นที่รู้จักในนามของ Crypto Bull นะฮะคือเชียร์ซื้อตลอดแหละครับท่านนี้ฮะ ตอนนี้มาถึงจุดที่นักลงทุนรายย่อยทั่วโลกก็หันมาสนใจคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าอ้างตัวเลขจากคุณ novagratz ก็มีนักลงทุนรายย่อยที่เข้าไปถือ Bitcoin จะมากจะน้อยไม่รู้แหละนะฮะรวมๆกันเนี่ยประมาณ 140 ล้านคน ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เขาเชื่อในเรื่องความโปร่งใส เป็นกลุ่มคนที่อาจจะเชื่อเรื่องของ decentralized นะครับ เรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินในโลกอนาคต ที่มันกำลังจะมาเปลี่ยนโฉมวิถีชีวิต และก็การทำธุรกิจของพวกเรา รวมไปถึงการทำธุรกรรมที่จะมีราคาถูกและเร็วกว่ารูปแบบเดิมๆครับ แต่ก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับว่า Bitcoin จะเอามาใช้จ่ายซื้อของได้จริง ๆ อย่างน้อยๆก็ระยะเวลาสั้นนี้นะครับ เพราะว่าราคามันเหวี่ยงเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อประมวลผลในการทำธุรกรรมให้ได้เยอะๆ ภายใน 1 วินาทีครับ แต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่ามีหลายๆ คนก็พยายามที่จะพัฒนาระบบการชำระเงินที่มีเสถียรภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยสร้างบน Ethereum อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวต้องรอให้คนหันมาใช้ระบบการชำระเงินในรูปแบบนี้มากยิ่งขึ้นก่อนนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางด้านของคุณ novagratz ก็ฟันธงเลยนะว่าถ้านักลงทุนสถาบันไม่สนใจที่จะเข้ามาลงทุนใน Bitcoin มากขึ้นเรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่งนะครับก็อาจจะไม่เกิดก็ได้นะถามว่าเพราะอะไร เพราะว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีตังค์มากที่สุดในโลกครับ เขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่า everyone from the major banks to PayPal and Square is getting more involved, which is loud and clear. ตอนนี้ ทุกรายครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่ไปจนถึง PayPal และ Square ต่างก็เข้ามามีส่วนร่วมในสกุลเงินดิจิตอลมากขึ้นนะครับซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณที่ชัดแล้วล่ะครับว่าสกุลเงินดิจิตอลโดยเฉพาะ Bitcoin นั้นเป็น asset class เป็นสินทรัพย์ลงทุนอย่างเป็นทางการครับคุณ novagratz ก็ยังเชื่อนะครับว่าตราบใดก็ตามนะที่ระบบการเงินของโลกใบนี้ยังคงมีความวุ่นวายนะรัฐบาลอาจจะยังสามารถเข้ามาแทรกแซงได้ธนาคารกลางยังสามารถพิมพ์เงินได้เนี่ยนะครับแน่นอนทางด้านของคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยก็จะยังคงอยู่ต่อไปและนักลงทุนสถาบันในอนาคตก็จะสนใจเข้ามาลงทุนใน Bitcoin มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ ทีมงานถามอีกกับอีกเห็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือคนที่ถือ Bitcoin ระยะยาวเนี่ยตอนนี้เพิ่มมากขึ้นเยอะเลยล่ะครับถ้าคิดเป็นสัดส่วนที่ถือมากกว่า 1 ปี ก็คิดเป็นสัดส่วนมากถึง 55%ส่วนระยะกลางเขานับยังไงฮะตั้งแต่ 1 สัปดาห์จนถึง 1 ปี สัดส่วนคือ 41%ส่วนการเก็งกำไรมีไหมที่เราเห็นกันเยอะๆเนี่ยมีนะครับการเก็งกำไรระยะสั้นแต่สัดส่วนมีเพียงแค่ 4% เท่านั้น ท่านถัดมาครับที่ชอบ Bitcoin แล้วก็ลงทุนเยอะมากคือคุณ Michael Sonnenshein นะครับที่เป็น CEO ของ Grayscale Investments นะครับก็เป็นบริษัทด้านการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในโลกมูลค่าของสินทรัพย์ที่เขาบริหารจัดการอยู่เนี่ยนะฮะ 1.2 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับส่วนประเด็นที่นักลงทุนสถาบันทำไมเขาถึงจะสนใจแล้วก็เข้ามาลงทุนใน Bitcoin รวมถึงสกุลเงินดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตเนี่ยถามว่าเพราะอะไรคำตอบอยู่ตรงนี้ครับเขามองว่ามันจะมี upside อีกเยอะจากระบบการเงินที่มันบิดเบี้ยวนะที่ธนาคารกลางต่างๆสามารถพิมพ์เงินแล้วก็เข้ามาแทรกแซงเพราะถ้าทำแบบนั้นค่าเงินเช่นค่าเงินดอลลาร์เป็นต้นอันนี้เห็นภาพชัดนะครับก็จะอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆจนแทบอาจจะไม่เหลือค่าซะด้วยซ้ำรวมไปถึงคุณสมบัติที่มีจำนวนจำกัดของ Bitcoin เป็นต้น 21 ล้านเหรียญใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะทำให้ตัว Bitcoin เองมีมูลค่าขึ้นมาในขณะเดียวกันถ้าคนไหนก็ตามที่ต้องการความโปร่งใส Bitcoin เองก็น่าจะเป็นคำตอบนักลงทุนสถาบันเลยสนใจครับ เขาบอกอย่างนี้ครับ I have yet to find somebody who has really done their homework on crypto assets that isn't truly amazed by the potential for the asset class นะเขาบอกว่าจริงๆผมก็ไม่เคยเห็นเลยนะว่าคนไหนก็ตามที่ได้ศึกษาลงลึกรายละเอียดจริงๆเกี่ยวกับคริปโตเนี่ยแล้วจะไม่ทึ่งพลังของสินทรัพย์ประเภทนี้เลยนะเจ๋งมากๆครับตอนนี้คำถามก็คือว่า Bitcoin เนี่ยมีส่วนช่วยในการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตจริงหรือเปล่า นะตอนนี้เขาก็ยกตัวอย่างเลยครับเหตุการณ์ในปี 2015 ที่ค่าเงินหยวนอ่อนค่าหนักมากแล้วก็เหตุการณ์ Brexit สหราชอาณาจักรแยกตัวจากกลุ่มสหภาพยุโรปในปี 2016 ปรากฏว่าสกุลเงินดิจิตอลวิ่งแรงมากส่วนถ้าเป็นในช่วงปี 2020 ที่เจอกับวิกฤตโควิดแล้วสินทรัพย์ทุกอย่างถูกเทถูกขายหนักทั้งหมดก็มีสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยแหละครับที่มาแรงแซงทางโค้งถึงแม้จะมีข้อดีมากมายก็มีคำเตือนอยู่เหมือนกันครับสิ่งที่เราเห็นจากปรากฏการณ์ที่ Dogecoin นะครับก็เป็นเหรียญหมานะฮะเหรียญน้องหมาที่น่ารักน่ารักเนี่ยนะฮะก็พุ่งปรี๊ดขึ้นไปหลายเท่าตัวในช่วงเวลาไม่กี่เดือนแล้วก็เป็นผลจากที่เฮียอีลอน มัสก์ก็ทวีตกันบ่อยๆเนี่ยนะครับปั่นราคาขึ้นไปปั่นปั่นทุบๆปั่นปั่นทุบๆอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า Dogecoin เป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยมันสามารถสร้างได้ง่ายมากๆนะครับเพียงแต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการเก็งกำไร ก็ไปสอดคล้องกับคุณ novagratz นะครับที่ให้ระมัดระวังอยู่เหมือนกัน แล้วก็มองนะครับว่า Dogecoin จะไม่มีทางที่จะขึ้นไปแบบขาขึ้นแบบยาวๆ เหมือนกับ Bitcoin ไม่น่าจะเกิดภาพเหล่านั้นนะครับเพราะว่านักลงทุนสถาบันก็มองดูแล้วล่ะเฮ้ยมันจะมีพื้นฐานอะไร มันก็ไม่เห็นนะฮะแล้วจะเข้าไปลงทุนระยะยาวเหรอมันก็เสียวสิเพราะมันไปผูกกับคุณอีลอนมัสก์เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นระยะสั้นอาจจะพอเก็งกำไรได้ แต่ต้องเป็นคนที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ แต่จะถือกันยาวๆเนี่ยอันเนี้ยตัวใครตัวมันครับ ความเห็นของทั้งสองท่านมันช่างจะตรงกันข้ามกับคุณนูเรียลรูบินีครับก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังจาก New York University Stern School of Business นะครับเขาใช้คำว่าการเรียกพวกมันว่าเป็นสกุลเงินเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์สกุลเงินเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติทั้งหมด 4 ข้อครับคือต้องเป็นหน่วยวัดมูลค่า มีวิธีการชำระเงิน มีเสถียรภาพในการรักษามูลค่า แล้วก็มีค่าคำนวณเพียงแค่ค่าเดียว ซึ่ง Bitcoin แล้วก็สกุลเงินดิจิตอลอื่นๆมันไม่ได้มีคุณสมบัติเหล่านี้เลยนะครับตรงนี้มีอยู่ 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือความผันผวนของ Bitcoin พอมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงตอนที่เราจะไปจ่ายเงินซื้อสินค้าและบริการมันก็เลยกำหนดราคาลำบากมากๆเลยนะครับ ก็เลยอาจจะไม่เกิดนะ อย่างที่ 2 คือความเร็วในการทำ transaction นะครับ อย่างเช่น Bitcoin เนี่ย1วินาทีจะทำได้ประมาณสัก 7 transaction นะครับ แต่ยกตัวอย่างเช่น Visa Network นะครับที่เรารูดปื้ดรูดปื้ดกันเนี่ยนะฮะเขาทำได้มากถึง 65,000 transaction หรือว่าทำธุรกรรมทางการเงินเร็วกว่านี่กี่เท่าลองหารดูสิครับ แล้วก็ยังมองด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าง Bitcoin มันไม่ใช่สินทรัพย์นะมันไม่ใช่ asset class นะครับถามว่าเพราะอะไรคือถ้าเป็นคำนิยามของคุณรูบินี่นะครับก็มองว่าอะไรก็ตามที่มันจะถือว่าเป็นสินทรัพย์นะมันต้องมีปัจจัยพื้นฐานมันต้องคำนวณได้นะครับมันต้องรู้ว่าปัจจัยพื้นฐานตอนนี้มันเท่าไรอะไรยังไงและที่สำคัญต้องมีประโยชน์และต้องมีกระแสเงินสดเข้ามาด้วยยกตัวอย่างเช่นนะสมมุติว่าเป็นผลิตภัณฑ์สินเชื่อนะครับก็จะมีดอกเบี้ยใช่ไหมฮะถ้าเป็นพันธบัตรนะครับก็จะมีดอกเบี้ยนะถ้าเป็นทางด้านของอสังหาริมทรัพย์ก็จะมีค่าเช่า ถ้าเป็นหุ้นก็มีเงินปันผล ถ้าเป็นทองคำล่ะประโยชน์คืออะไรนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมพวกเพชรพลอยเพชรนิลจินดาอะไรต่างๆนะครับเอาไว้ประดับตกแต่งมันก็มีประโยชน์ของมันหรือเอาไปใช้ในภาคอุตสาหกรรม แต่ถามว่า Bitcoin ทำอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นประโยชน์แบบตรงๆ ก็อาจจะยังไม่ได้เห็นภาพขนาดนั้น และการที่หลายคนอาจจะเถียงนะครับว่าเอ้าแต่ Bitcoin เนี่ยจำนวนมันจำกัดนะ 21 ล้านเหรียญไม่ใช่เหรอนะครับคุณรูบินี่เนี่ยเถียงเลยนะครับคอเนี่ยขึ้นเอ็นเลยนะเขาบอกว่าเฮ้ยการที่มันมีจำนวนจำกัดไม่ได้แปลว่าหรือไม่มีความจำเป็นเลยนะว่ามันจะมีมูลค่าด้วยตัวของมันเอง เพราะอะไรก็ตามตอนนี้โลกเทคโนโลยีมันสามารถสร้างให้มีจำนวนจำกัดได้เหมือนกันนี่เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นว่ามีคุณค่าในวันนี้อนาคตอาจจะไม่มีคุณค่าก็ได้นะครับ ถึงแม้มาฟังดูมันก็อาจจะมีเหตุผลบ้างในหลายเรื่องนะครับแต่ว่าจริงๆเราก็ต้องถามคุณรูบินี่เหมือนกันนะว่าแต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นกระแสของทุนสถาบันที่เข้ามาถือแล้วก็มาลงทุนใน Bitcoin มากขึ้นเขาว่ายังไงไปฟังกันหน่อยฮะ นักลงทุนสถาบันบางแห่งอาจจะเริ่มซื้อ Bitcoin ก็จริงนะครับแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็น mainstream นะครับก็ไม่ได้คิดว่าคนทั้งโลกเนี่ยจะใช้ Bitcoin อย่างจริงจังครับเขาก็ถามกลับเลยนะครับว่าจริงหรือที่นักลงทุนสถาบันเนี่ยจะเข้ามาลงทุนใน Bitcoin มากขึ้นเรื่อยๆนะครับบางมุมนะเขาก็คงจะเข้ามาถือ Bitcoin เนี่ยบ้างบางส่วนนะครับแต่ก็คงไม่ใช่ทั้งหมดนะนักลงทุนสถาบันในโลกใบนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะเชื่อใน Bitcoin ทั้งหมดเลยนะครับเขามองนะครับว่าตัว Bitcoin เนี่ยจะยังไม่ใช่ mainstream นะครับจะยังไม่ใช่สิ่งที่นักลงทุนทั้งโลกเข้ามาสนใจและเข้ามาลงทุนเหมือนกับพวกหุ้นทองคำต่างๆยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับถ้าเป็นถามในมุมของนักลงทุนสถาบันการที่ราคาของ Bitcoin มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับบางวันอาจจะร่วงลงไป 15% บางวันอาจจะร่วงลงไป 20-30% ถามว่าถ้าเป็นนักลงทุนสถาบันกล้าที่จะเข้าไปถือเหรอนะถูกไหมฮะมันก็มีความเสี่ยงนี่หรือถ้าช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับในช่วงปีที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยมันร่วงลงไปประมาณ 50% Bitcoin เองก็ร่วงไปประมาณ 40-50% ในบางช่วงใช่ไหมครับก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นมาถ้าเป็นในมุมของการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตคุณดูมินี่ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยมันได้จริงหรือไม่ใช่มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันหรือนะหรือถ้าจะบอกว่าอ้าวถ้าเป็นบริษัทมีไอเดียที่อยากจะเปลี่ยนเงินสดก็ไปถือใน Bitcoin เนี่ยเราถูกพูดถึงกันเยอะใช่ไหมครับพวก Tesla MicroStrategy อะไรต่างๆเป็นต้นนะเขาบอกว่ามันจะเป็นไปได้เชียวหรือในอนาคตนะเราพูดถึงในอนาคตนะบริษัทที่ซื้อไปแล้วนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับแต่บริษัทอื่นๆที่กำลังจะซื้อเขาจะซื้อจริงหรือก็ในเมื่อตัวเงินสดมันนิ่งๆนะครับแต่ Bitcoin มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงในมุมของบริษัทต้องการอะไรที่มันมีความมั่นคงและมีสภาพคล่องที่สูงครับ ส่วนคอนเซปต์ที่บอกว่า Bitcoin มีความ decentralized กระจายศูนย์ไม่กระจุกตัวเหมือนกับระบบการเงินรูปแบบเดิมๆที่รวมศูนย์อยู่ที่สถาบันการเงิน เรื่องนี้นะครับคุณรูบินี่ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าลืมนะว่าถ้ามันเป็นเรื่องของการเทรดเนี่ยก็จะมีนักลงทุนตัวใหญ่ๆที่มีตังค์เยอะๆที่เป็นนักลงทุนสถาบันนะครับเขาถือกันเยอะมากแต่คนพวกนี้มันมีไม่กี่คนหรอกนะครับถ้าขายทีเนี่ยเละได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าจะมองในมุมของการขุดเหมือง Bitcoin นะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันไปกระจุกตัวอยู่ที่จีนรัสเซียเบลารุสรวมๆกันนี่เกือบ 85% ของทั้งโลกเลยนะครับดังนั้นเขาเลยตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยตกลงแล้วมัน decentralized มันกระจายศูนย์จริงๆหรือเปล่าหรือจริงๆมันก็ไปกระจุกตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่งอ่ะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันฟังดูก็ มีมูลเหมือนกันนะ ส่วนถ้าเป็นในมุมมองของนักวิเคราะห์เช่นของ Goldman Sachs ตอนนี้ก็บอกว่าสนใจในโลกคริปโตมากขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์สินค้าโภคภัณฑ์รวมไปถึงหัวหน้าฝ่ายวิจัยสินค้าโภคภัณฑ์ระดับโลกเขาบอกอย่างนี้ครับบอกว่ามูลค่าของตลาดสินทรัพย์ทางการเงินทั่วโลกเนี่ยซึ่งก็รวมไปถึงหุ้นแล้วก็พันธบัตรอยู่ที่ประมาณสัก200ล้านล้านเหรียญสหรัฐส่วนมูลค่าตลาดทองคำตัวเลขอยู่ที่ประมาณ11ล้านล้านเหรียญในขณะที่ Bitcoin ครับก็มีมูลค่าเพียงแค่700,000ล้านเหรียญเท่านั้นและด้วยสกุลเงินดิจิทัลขนาดเล็กอื่นๆที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็อีกมากมายที่กำลังจะเปิดตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นการเลือกสกุลเงินดิจิทัลที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับโดยเราเชื่อนะครับว่าคริปโตนั้นจะสามารถทำตัวเป็น store of value นะครับหรือว่ารักษามูลค่าด้วยตัวของมันเองแล้วก็อาจจะส่งต่อให้กับลูกหลานเหลนโหลนอะไรต่างๆได้นะครับถ้า ในอนาคตความผันผวนของมันเริ่มลดลงครับนักลงทุนหลายรายในขณะนี้มองว่า Bitcoin คือทรัพย์สินที่ใช้เก็บรักษามูลค่า Store of Value ในรูปแบบของดิจิทัล เช่นเดียวกับทองอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้กระทั่งไวน์ชั้นยอดครับ แต่ก็มีข้อถกเถียงอยู่บ้างครับ เช่นถ้าไปดู Store of Value หรือว่าตัวสินทรัพย์นะครับที่เอาไว้กักเก็บมูลค่านะครับ เช่นหุ้นทองคำอะไรต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราจะเห็นนะครับว่าสินทรัพย์เหล่านี้มันสามารถสร้างรายได้หรือสร้างประโยชน์ได้ อันนี้ก็คล้ายๆกับคุณรูบินี่นะ แต่ถามว่า Bitcoin ทำได้ไหม ตอนนี้มันก็อาจจะพอทำได้ แต่ประโยชน์ยังถือว่าน้อยมากๆ ก็ต้องรอดูอนาคตต่อไปครับ Goldman Sachs นั้นมองว่า Bitcoin จะถูกนำไปใช้อย่างกว้างขวาง แล้วก็ถูกให้เป็นตัวเลือกในการเก็บรักษามูลค่าที่น่าเชื่อถือสำหรับคนรุ่นถัดๆไปในอนาคต เพราะว่า Bitcoin มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว ความสามารถในการถ่ายโอนให้กับคนอื่นเป็นต้นครับ ส่วนข้อถกเถียงอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น Bitcoin มีการใช้งานถือว่าสั้นมากๆ เพียงแค่ประมาณสัก 10 ปีนะครับ ในขณะเดียวกันความผันผวนนี่สูงมากๆ ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยแทบจะกลายเป็นรถไฟเหาะเลยใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นในมุมของทุนสถาบันโดยเฉพาะผู้จัดการกองทุนนะเวลาที่เขาจะมีการจัดพอร์ตเขาต้องดูเรื่องของสภาพคล่องดูเรื่องความผันผวนด้วยนะครับงั้นตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยจะมีการใช้ Bitcoin เพิ่มมากขึ้นจริงหรือไม่ในอนาคตไกลๆยาวๆครับนอกจากนี้ครับการขาดความโปร่งใสแล้วก็ไม่ได้มีการสื่อสารข้อกังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตรงนี้มันก็จะมีผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้วย และที่สำคัญครับคืออนาคตยาวๆ Bitcoin จะสูญเสียตำแหน่งการเก็บรักษามูลค่า หรือว่า store value ในรูปแบบของดิจิทัลที่โดดเด่นไป ให้กับเงินสกุลดิจิทัลอื่นๆ ที่มีการใช้งานจริงๆ แล้วก็มีความคล่องตัวทางเทคโนโลยีมากกว่า และนั่นกำลังเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ ทาง Goldman Sachs ก็ยกตัวอย่าง Ethereum นะครับบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสกุลเงินดิจิทัลที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตสูงมากๆ อาจจะสูงกว่า Bitcoin ซะด้วยซ้ำแต่ถ้าถามณตอนนี้นะมูลค่า Market Cap มูลค่าตลาดยังถือว่าห่างไกลจาก Bitcoin เยอะเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเทียบหมัดต่อหมัดก็จะเริ่มเห็นว่าการใช้ Ethereum เริ่มมีมากขึ้นบางช่วงมากกว่า Bitcoin ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องติดตามกันยาวๆนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วความนิยมในทั้ง Ethereum แล้วก็สกุลเงินดิจิทัลอื่นๆนั้นจะมากกว่า Bitcoin หรือไม่ครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับก็จะเห็นว่าบางค่ายก็เริ่มมองเห็นแล้วนะครับว่าตัว Bitcoin นี่แหละคือ asset class คือสินทรัพย์สำหรับการลงทุน แล้วก็ช่วยเรื่องการกระจายความเสี่ยงของพอร์ตอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าหลายๆค่ายก็ยังมองว่าเฮ้ยมันยังไม่ใช่มันเร็วเกินไปที่จะบอกแบบนั้น ความผันผวนของมันยังมีอยู่การตีมูลค่าพื้นฐานของมันยังทำได้ยากมากๆเพราะฉะนั้นการกระจายความเสี่ยงการลงทุนแบบนี้เนี่ยยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าใช่หรือไม่เป็นประโยชน์จริงหรือเปล่าแต่ละท่านคิดอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่มีผิดไม่มีถูกนี่ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่มันเป็นนวัตกรรมเปลี่ยนโลกต้องให้เวลามันหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังคนไหนที่มีความคิดเห็นยังไงพิมพ์เข้ามาได้ทุกช่องทาง Facebook YouTube Twitter นะครับยังไงก็ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางเลยนะครับถ้าเป็นทาง YouTube อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ท่านโชคดีและขอให้มีสุขภาพในการใช้ชีวิตนี่คือคุยกับอีกกับผมอีกบรรพต ธนาเพิ่มสุขวันนี้สวัสดีครับ